ขายแล้วครับคอนโดชั้นสองจอมทอง โพสต์มาสามวันแล้ว นี่นะครับ อยู่ในอันดับที่สิบสอง นี่นะครับคอนโดติดถนนใหญ่ ใกล้รถไฟฟ้าตลาดพลูเดินทางสะดวก ชั้นสองหันทิศใต้ลมเย็นมากๆนะครับ สองแสนสองเอง นี่นะครับลักษณะห้อง ครับนี่คือที่จอดรถอยู่ทางขวามือครับชั้นสองนะครับ อันนี้ทางออกนะครับ อันนี้ทางเข้านะครับ นี่นะครับแผนที่ ทางขวามือนี่คือบิ๊กซี ทางขวามาทางนี้ก็ตลาดดาวคะนองอันนี้เข้ามาประมาณสัก สองกิโลกว่านี่นะครับเห็นไหมครับทางถนนใหญ่เข้ามา อันนี้มีทั้งหมดห้าตึกนะครับทับทิมแมนชั่น สองแสนสอง ลงมาสิบกว่าวันแล้ว ให้ลงไอ้ลงไอ้โฆษณานี่ขายดีเนี่ยมาสามวันแล้วแต่ติดป้ายที่คอนโดสิบกว่าวันแล้ว ครับ ลงขายดีมาสามวันตอนนี้ดูสถิตินะครับ นี่มาแล้วครับ วันแรกมีคนวันที่หกมีคนดูห้าร้อยยี่สิบเจ็ดคน วันที่แปดมีร้อยสามสิบแปดคน วันที่แปดมีเก้าสิบห้าคน ส่วนวันนี้มีสี่สิบคน ถ้าอยู่ในระดับยี่สิบบวกถือว่า ก็จะใช้ได้นะมีคนดูเยอะเหมือนกัน ครับใครสนใจก็มาแล้วนะครับสองแสนสองเองชั้นสอง โอเค นี่คือ การลงเว็บของขายดี ดอทคอม นะครับไม่เสียเงินนะครับ โชคดีครับ